สวัสดีครับ เข้าสู่เกมเศรษฐีอายประเทศไทยครับ เข้าสู่รายการคมบุ๊กเกมทีวีครับ ผมจะไอ้นี่กันหน่อยครับ คือ ลุ้นจี้จี้ตั๋ว ตั๋วตั๋วโฮกเพชรหรือทอง แบบ ไหน ตอนนี้ผมทำไมบางคนถามว่า นี่ บุ๊กทำอะไร ครับ ไม่เห็น กล่องบุ๊กบาทในตำนาน เลยครับ อ๋อ คือว่าแบบต้องทำงานเยอะ ลองสุ่มแล้ว ไม่ได้อะไรเลยครับ โอ้โห หนังกากมากเลย กากสุดๆ ไอ เสีย เสียเพชรหมดเลย ผมไม่อยากรีวิวเลย ไอ้โคกล่องลูกบาศก์ในตำนาน ไหนอะ มีลูกเต๋าใหม่ออกมาครับ ลูกเต๋าซากุระ รับพิเศษนะ เมื่อคุณอัพเกรดเต็ม รับตั๋วโคตั๋วทองกับตั๋วเพชร ถ้าหางรุนยากมาก อ่า เล่นเข้าเล่นเกม ครั้งแรกที่หนึ่งคือได้เพชรสิบเพชร ครั้งที่สองคือทอง สองหมื่น ครั้งที่สามได้รับตั๋ว อ่า ชนะการแบบไหนผมได้ครบนะ ผมจะเล่นรอบที่สาม ลุ้นว่าตั๋วเพชรกับตั๋วทองจะออกไหม เดี๋ยวนะ เล่น First Class เอาไหนดี โรงพยาบาลสถาน
มาเลยมาเลย
อ้าว เยอะเฉยครับ อือหือ บางคนโดนพลาดไปเยอะ ทำให้เสียทองต้องระวังดีๆด้วยครับ ผมก็โดนบ่อย แค่เสียทอง
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้
โอ้เจอเรียนดา
ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
ไหนดูซิ
ตาฉันแล้ว
โอ้โหเครื่องจี้ไม่โหด โหด ไปหน่อยนึงนะ
Double แปด
โอ้เซ็งเลย ถ้าออกแปดมันเซ็งมาก
เจ็ด
เอ๊ะ ไม่ดีอะ
ตาฉันแล้ว
หกไหม
แปด
ถอยเลย อะไรเนี่ย
เจ็ด
สาวใช้ดับบูโปแน่
ตาฉันแล้ว
เจ็ดก่อน
เจ็ด
อ่า อุดไปหนึ่งช่องนะครับ
Double สี่ เสี่ยงดวง
นี่นะ ไม่สลับนั่นไง ว่าไม่มีเมืองไหนโดนใจ
เจ็ด
ห้าเมืองเล็กๆ
ตาฉันแล้ว
เจ๊
Double สี่
ดูดก่อนครับ
ตาฉันแล้ว เก้า
ทำลายแห้ง เพิ่มพลัง
เจ็ด ตาฉันแล้ว เจ็ด
โอ้ย ไม่ติด บางครั้งติดบ่อยมาก
สิบเอ็ด
โอ้โห ถอยทุบแม่นนะ
เย
ถอย้แม่นเกินนะ
พื้นที่สำรวจตาฉันแล้ว สร้างโบราณสถาน สิบเอ็ด
โอ้ย ไม่ติดอีก อื้อหือ ติดโอกาส
สิบเอ็ด
อะไรเนี่ย ออกหมวก เบื่อจังเลยโอ้โหคุกกี้กับหมวก
เจ๋งอ่ะ พื้นที่สำรวจถูกตาฉันแล้ว
ออกบ่อยมาก
สร้างโบราณสถาน ห้า
โอ้โห ให้ได้ออกสัก ครั้ง
สาม ตาฉันแล้ว ห้า
อ่ะ กดก่อนครับ
สร้างโบราณสถาน
ใช่ไม่ติดสามรอบแล้ว
เจ็ด
ดูตังเฉย
ตาฉันแล้ว
ดูตังแดงเชียว
เจ็ด ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
โอ้ย โดนความสามารถของวิญญาณดา
สิบเอ็ด ตาฉันแล้ว
ดูซิ โอ้โห ขโมยมาเบิล
เก้า
โหดมาของฉันอีก
เลือกพื้นที่
ดูก่อนไหม
ได้รับพรจากพระอาทิตย์
หมวกก็โอกาสออก สามสิบเก้าซอมบินดาสี
สิบ
พอๆกัน
ตาฉันแล้ว
โอ้โห ไม่ให้สร้างสามหลัง
สิบ เสี่ยงดวง
เยี่ยม ออก สักที
เก้า ตาฉันแล้ว เลือกพื้นที่ที่ต้องการสำรวจเลย
ดูตังก่อนครับ
ใช้การ์ดป้องกันไหม
โอ้โห
ใช้การ์ดป้องกัน
โอ้โล่งครับ
ยึดพื้นที่สำรวจ
ไม่ออก ดีแล้วจะไม่ออก ถ้าออกเจ๊งเลย
เก้า ตาฉันแล้ว
เจ๊งแน่ๆอ่ะ
เจ็ด
ต้องหาอะไรที่สีทางก่อน
สิบ
โห แม่นนะ
ตาฉันแล้ว
สี่ไหม
ห้า
จะออกห้า ไม่ได้ต้องการเลย โอ้โหไม่ออก สร้างสามอย่างบางครั้งออก
หก
นั่ง
เย้ตาฉันแล้ว เก้า
อืมลูกเต๋าซากุระโหดมาก
สิบ
ตัวตาเอลูกเต๋าคิตตี้อีก
เจ๋งอะ พื้นที่สำรวจถูกยึดไปแล้ว
ตาฉันแล้ว
ดูสเต็ปเยอะมาก
สร้างโบราณสถาน สิบ
จะเอาตัวรอดไหมเนี่ย <laughs> ยังไม่มีคนซื้อเต่า
Double สิบ
อ่า
สิบเอ็ด ตาฉันแล้ว แปด
ต้องทำงาน
สี่
นะครับ
เสี่ยงดวง
โอ้โห
ตาฉันแล้ว
การนำฟ้า
แปด เก้า
โอ้โห ตังแย่เลย
ตาฉันแล้ว
หกไหม
เก้า
เก้าเว้ย ออกมาครับอือหือออกสักที
สร้างโบราณสถาน สิบ
อะไรเนี่ย ถอยตรง
เจ๋งอะ พื้นที่สำรวจถูกยึดไปแล้วสร้างโบราณสถานสี่
ตาฉันแล้ว
อ่ะโจมตีก่อนครับเปิดเกม เปิดแท่นบูชาก่อนบอสอะไร บอส เรื่องอะไร เปิดบอสนะ
เจ็ด
ตรงเลยครับ แต่ต้องระวังไอ้ฝ่ายตรงข้ามมากเลยครับ ได้รับเงินมาเบิ้ล เดี๋ยวไปแห้งนะ
Double หก
ไปแห้ง
ห้า
โอ้ย ไม่ดีครับ
ตาฉันแล้ว แปด
อ่ายิงเป้าแล้วครับ ผลจะออก โอ้ย ทำไมไม่ออก โอ้ย อีกนิดเดียว ชาติ ตอนนี้แพ้ครับ
เจ๋งอะ
ตอนนี้ครับแพ้ครับ
พื้นที่สมุทร
โอ้ยอีกเดียว จะจะชนะแล้ว
มาเลยมาเลย
อ่ะ อ่าครั้งที่สามได้รับตัวลุ้นเพชรนะครับ เราลุ้นเนี่ย
สล็อต
ห้าอันดับหนึ่งอ่ะได้รับหนึ่งพันเพชร ถ้าหางลุ้นยากมาก ขอกดก่อนนะครับ ไม่ใช่ไอ้โห อันดับห้านะ ดูถ้าหางกิจกรรมนี้ลุ้นยากมาก งั้น แค่นี้ก่อนครับอย่าลืมกด subscribe ของรายการ Mr.BookGame TV ด้วยครับสวัสดีครับ